แม่มาสามสิบหกคลอดแล้ว
อืม
คนนี้คลอดแล้ว เมื่อกี้คุณแม่ท้องแล้วคลอดแล้วแม่มาแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะแม่มานัทชยาสุวรรณพาหุนะคะตอนนี้อายุสามสิบเจ็ดแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ อืม อาชีพแม่อาชีพ
เอ่อพนักงานออฟฟิศนะคะบริษัทเอกชน
ตอนนี้ยังทำงานอยู่ไหมคะ หรือว่าเลี้ยงลูกหรือยังไงคะ
ทำตั้งแต่คลอดลูกได้สองเดือนแล้วค่ะ
อืมกลับตอนนี้กลับไปทำงานแล้วใช่ไหมคะ
กลับไปทำแล้วใช่ค่ะ
อ่า น้องอายุเท่าไหร่แล้วแม่
ตอนนี้น้องอายุสามเดือนกับสิบสามวันค่ะ
แฝดไหมของแม่มาถ้าจำไม่ผิด
แปดใช่ค่ะ
อู้แฝดหญิงชายหญิงหญิง
ใช่ค่ะ
น้อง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 ตุนน้องตินชายคู่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้แตกตัวเองหรือว่าใส่สองคะแม่
แต่สองค่ะ
ใส่สองติดสอง
ใช่ใช่ค่ะ
เอาแม่เท้าความหน่อยเท้าความหน่อยมีลูกยากอะไรอย่างไรประสบความสำเร็จยังไงคะ
เท้าความก็คือก่อนหน้าเนี้ยค่ะแต่งงานมาปล่อยให้มีลูกธรรมชาติมาห้าปีซึ่งไม่ประสบผลสำเร็จ
อืม โอ้นานเนาะ อืมอืม
ไม่มีจนตัดสินใจกับสามีว่าเราจะต้องไปปรึกษาหมอ
อืมอืม
แล้วก็ เอ่อก็ไปไปปรึกษาหมอที่โรงพยาบาล ตกลงที่จะทำ IUI
ค่ะ
กระบวนการเรียบร้อยตรวจทุกอย่างคือของแม่ปกติทุกอย่างของพ่อก็คือปกติแต่ว่า
อืม อืม
คือมันมีปัญหาว่า คือเราปล่อยธรรมชาติแล้วมันไม่มันไม่ไม่มาเองอะค่ะ
อืม ห้าปีไม่ปกติแล้วแม่
อ่า
<laughs> ตรวจว่าปกติถ้าห้าปีไม่ปกติแล้วแม่ถ้าคนอายุแบบยังไม่มากหกเดือนต้องติดแล้วเอาจริง
เราก็ หรือว่าด้วยด้วยความที่แบบว่าเรา
something แม่ something
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
อืม something ซ่อนอยู่แม่
ก็ก็ ก็ก็เลยอาจะไปทำทำ IUI
อืม
ค่ะ ก็ ทำ IUI ได้กระตุ้นไข่อะไรเรียบร้อยแล้วอะค่ะก็เข้ากระบวนการกระตุ้นไข่พอไปกระตุ้นไข่ปุ๊บ
อืมอืม อืม
ทีนี้ไข่อะค่ะมันเยอะมาก
โอเคครูก้อย get แล้ว
อาจารย์นะคะ
ครูก้อยจำเคสของแม่มาได้แล้วขอรวบรัดได้ไหม ก็คือก็คือบำรุงกะจะไป
ได้ค่ะ
IUI นั่นแหละ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเพราะว่าเราตรวจมาเนี่ยผลมันออกว่าหญิงปกติชายปกติ อ่าบางทีเราก็อาจจะตรวจผิวอะนะอาจจะไม่ได้ตรวจแบบว่า
ใช่ ค่ะ
ลึกถึงขั้นซ่อนเร้นว่ามันมีอะไรอีกใช่ไหมคะเพราะว่าเราก็ตั้งใจแค่ว่า
ละเอียด ค่ะ
IUI ปรากฏว่าเฮ้ยไข่มันขึ้นเยอะเกินหมอก็เลยบอก ICSI เลย ICSI ไปเลยไหนไหนไข่มาเยอะขนาดนี้แม่ก็เลยแบบ
ใช่
อิกเลยปรากฏได้ตัวอ่อนมากี่ตัวแม่
ค่ะ ตัวอ่อนได้แปดตัวค่ะ
อืม blast ใช่ไหมคะ blastocyst
บาสบาส เจ็ดตัวค่ะ
เจ็ด คัดโครโมโซมไหมคะ
ไม่ได้คัดเลย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะตอนทำอายุเท่าไหร่ตอนทำอายุเท่าไหร่แม่
สักตัว อะไรนะคะ ตอนทำอายุสามสิบหกค่ะ
โอ้ก็ไม่ได้คัดจริงๆคัดได้เนาะตอนนั้นหมอไม่แนะนำให้คัดเหรอคะ
เออหมอก็แนะนำแต่ละแต่เราอ่ะไม่อยากคัดเพราะว่าถ้าคัดอะเราต้องคัดเจ็ดตัวแล้วด้วยความที่
save
safe ใช่ค่ะ
จบงานก็คือมีตัวอ่อนเยอะว่าง่ายๆถ้าคัดนี่โดนหลายตังค์นะเจ็ดตัวก็ save ไว้ก่อน
ใช่
อ่าก็ลองแบบลองเสี่ยงลุ้น
เพราะถ้าคัดเราก็ต้องคัดทุกตัวทีนี้เราแบบว่า
อืม
คือ เริ่มแรกเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำเอ็กซี่อยู่แล้วอะ
เออเราก็ไม่ตั้งใจจะบานปลายขนาดนั้นแล้วพอพอ ICSI มันก็หลายแสนอยู่แล้วแล้วยังแล้วยังมีตัวอ่อนออกมาหลายตัวอีกเนาะปรากฏว่าก็เลยใส่สองตัวเลือกตัวสวยๆว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะอาจารย์คนเลือกให้
แล้วก็เตรียมผนังมดลูกตามสูตรครูก้อยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะน้ำมะกรูดโปรตีนเฟอร์ตี้แล้วก็ชาดอกคำฝอย
อืม
ก็คือแต่ว่าไม่ได้แพ็คน้ำมันละหุ่งอย่างเดียวค่ะแต่ว่าเฟอร์ตี้อะกินตั้งแต่ตอนตอนที่เก็บไข่แล้วค่ะ
อืม อืมก็คือตามสูตร
ช่วงเตรียม
ตามสูตรไปทุกอย่างเลยไม่ได้แพ็คน้ำมันละหุ่งอย่างเดียวปรากฏใส่สองตัวติดเลยก็แสดงว่าครั้งแรกติดถูกไหมแม่
ติดครั้งแรกเลยค่ะ
โอเคฟังดูปัญหาเหมือนจะไม่มีอะไรตอนนี้มีปัญหาอะไรคะแม่
ตอนนี้ก็มีปัญหาคือนอน
อืมแม่ลูกอ่อนนี่แหละอืม
ไม่ หรือหรือว่าด้วยความที่ว่าเราเลี้ยงลูกแล้วเราต้องตื่นมาให้นมแล้วเราต้องตื่นมาปั๊มนมเราต้องตื่นพร้อมลูกหรือเปล่ามันก็เลยนอนไม่ก็ไม่ค่อยหลับนะ
ใช่ ถูก เป็นปกติของแม่ให้นมและแม่เพิ่งคลอดทุกคนจะมีปัญหาเรื่องของการนอนค่ะจะเป็นซอมบี้ค่ะตาจะเป็นหมีแพนด้าค่ะเพราะว่าลูกเราต้องกินนมทุกๆ
ไม่ค่อย ใช่ไหมคะ ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อให้เขาหลับไปแล้วก็ต้องขึ้นมาตื่นปั๊มนมเพราะว่าถ้าเราไม่ปั๊มนมเราจะตึงนมเราจะคัดแล้วเราจะมีปัญหานมอักเสบอีก
ใช่
ถามว่า
แล้วมันสะสมด้วยอะค่ะคุณก้อยมันสะสมทุกวันทุกวันทุกวันแล้วเราคือแบบสองคนนะคะ
ถูก ใช่
ไม่ใช่คนเดียวอะ
สามีด้วยถูกไหมแม่สามีก็ไม่ได้หลับเหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่ได้หลับค่ะก็คือต้องมาช่วยกันดูลูก
ถูก เพลียกันสองคนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่บอกว่าเดี๋ยวสตรีมมิ่งแล้วเดี๋ยวเอาไปเลยคนละกล่องเดี๋ยวให้หมอนไปด้วยแม่ทานได้เลยแม่ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันทานไปแล้วฉันจะไม่ตื่นขึ้นมา
ทั้งคืน
<coughs> ปั๊มนมนะคะมันไม่ได้เป็นยานอนหลับที่มันจะกดประสาทถึงขั้นว่าเราไม่รู้สึกตัวอะไรขนาดนั้นเราสามารถตื่นขึ้นมาได้ตั้งนาฬิกาปลุกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตื่นขึ้นได้ค่ะแต่ว่าการหลับของแม่เช่นแม่จะหลับสักสองชั่วโมงและแม่ตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อตื่นขึ้นมาปั๊มนมใช่ไหมคะอีกสองชั่วโมงของแม่น่ะจะเป็นสองชั่วโมงที่ดีฟค่ะ มันจะดีฟกับว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือแม่เบรกสองชั่วโมงที่แบบเอ่อพักสายตาใช่ไหมคะ มันไม่มีมันไม่มีคุณภาพในนั้นเลยก็เท่ากับว่าทั้งคืนน่ะที่แม่พักสายตาอยู่เป็นช่วงๆอ่ะแม่ไม่ได้นอนเลย อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไอ้สองชั่วโมงที่แม่กินน้ำหลับอ่ะแม่สามารถดีฟแล้วก็แม่สามารถตั้งนาฬิกาปลุก
จริง อืม
ให้ตัวเองอ่ะตื่นขึ้นมาปั๊มนมได้ของพ่อก็ได้แบบนี้นี่คือการกินน้ำหลับของเคสลูกอ่อน เพราะบางคนเคยถามครูก้อยนะเขากังวลว่าเขากลัวว่าเขากินแล้วเขาจะหลับแล้วไม่ได้ตื่นขึ้นมาให้นมบุตร เขากลัวเขาจะหลับยาว นาฬิกาปลุกค่ะ ตั้งนาฬิกาปลุกได้เลยค่ะ มันจะยังได้ยินนะคะ มันไม่ได้ชัตดาวน์แบบแบบว่าการดมยาสลบนะคะ ที่จะไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาตามนั้นเลยแม่ แล้วก็แม่ก็จะได้แบบฟื้นทุกอย่าง เพราะว่าถ้าเรานอนดีอะไรดีฮอร์โมนเราจะฟื้นน้ำนมเราก็จะยิ่งดีด้วยนะนะแม่มานะ โอเคนะ ของแม่มานี่คือมีปัญหาเรื่องการนอนตอนให้นมลูก
ได้
อ่าเบาๆท้องแล้ว <laughs> โอเคค่ะ